นะคะที่กำลังช้อปปิ้งนะอยู่ในโฮมโปรสาขาราชพฤกษ์แห่งนี้ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่บูธกิจกรรมดีๆ กับโฮมโปร First Choice นะคะบัตรน้องใหม่ล่าสุดเลยนะคะจากทางโฮมโปรของเรานั่นเองนะคะบอกได้เลยค่ะว่าบัตรใบนี้นะคะเหมาะสำหรับนักช้อปปิ้งมากๆใครที่บอกว่าวันหนึ่งนะคะมาโฮมโปรสามรอบหรือว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ย อ่ามาใช้บริการโฮมโปรนะคะสามถึงสี่วันเลยนะคะมียอดการใช้ชำระนะคะเป็นพันเป็นหมื่นนะคะหรืออาจจะถึงแสนบอกได้เลยค่ะว่าบัตรตัวนี้นะคะจะช่วยคุณได้อ่าบัตรตัวนี้ช่วยคุณได้ค่ะ เพราะว่าเขาจับมือกับธนาคารกรุงศรีนะคะเพื่อที่เปิดตัวบัตรโฮมโปร First Choice ตัวนี้ขึ้นมาได้นะคะบัตรตัวนี้นะคะสามารถเนี่ยผ่อนชำระสินค้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ยาวนานถึง สิบสอง เดือนเลยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าใครที่กำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะขึ้นบ้านใหม่นะคะต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะต้อง